ไปเมื่อบ้าน
เมื่อเอา เรียบร้อย ว่า มาสิลง6 5 3เต็ม
ไปอาบอบนวดเนาะ
ไปแล้วปะเอา
ไป
ได้เงินแล้วก็ไปแล้ว
ไปหาล่างหำกัน
เออ
หาได้ได้
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวก็ติดเรื่อง นี่ ดามก
ไม่ลามกหรอก
เดี๋ยวก็ติดเรื่องไม่รู้ตัว
เขาไม่รู้จักหำจากหำหรอก
อย่าบอกอย่าบอกเดี๋ยว
เดี๋ยวติดแบน
โอ้ย
เดี๋ยวก็ติดเรื่องติดแดงไป
หก
เอายางมามัดไว้
เออ
เอายางมามัดไว้
มัดโทรศัพท์
ไม่ยังล่ะ
ดูอยู่กับว่า
หนึ่งสองสาม สี่ต้องมีอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
แปดเก้าอย่างนี้
ไม่
สามต่ำเจ๊
เดี๋ยว โอ้ยสี่บ่
เขย่าบนนี้
ตอนนั้นมันออก6 3เอียวนี่ว่ะ เออกักหาสี่มันว่าเจ๊ ติงสามเลย ตำสาม ตำ หกสาม
เต็งต่ำ
อันของเจแต่แม่นเขารู้ว่ามันอยู่ในโหมดพิการเขาก็ค้นหาใน
เจ๊
YouTube ได้เนาะแต่ว่าเขาบ่รู้ว่ามันอยู่ในโหมดอีหยัง
หาไป
บ้านนี้เฮาเฮ็ดบ้านนี้
มันสินะเอออืม
เฮาก็เข้าไปโดดมันเป็นแต่มันบ่เป็นดอก
หกไป
อืม
แต่ว่าคันคนอื่นเป็นเฮา
เอาวะเจ๊
ต้องฮู้บาดทีนี้
เอาอยู่บ่
โหมดพิการพอจะเคยได้ยิน
เนาะ หมดพิการเพิ่นสิได้ฮู้ได้นี่กูว่ามันเป็นอีหยังอีหยัง
คนพิการ
หมดคนพิการ
อืม
นิ่งแล้วมั้เบิ้งน้ำมันเด้อ
อืม
กินกันนะ
เสียงเป็นตะมีสี่เด้อ
สามต่ำ
ห้า สี่สอง
อย่ามารอดู
ห้าอีดี
สาม
ห้าสามโอ้
สาม
ย11ไฮโล
ก็สามสองตัวเดียว้
โอ บ่ได้หาสี่
สวยแล้ ว
บ่ได้เต็งสามแล้ววะ
ตอนนั้นมันออก 6 3เอียว
ทำไมไม่เป็น 542
ดีนะไหวตัวท่าน
เจ้ามือ เจ้ามือรวบ
จากติ่งสี่มาติ่งสามไหวตัวท่าน
เจ้ามือรวบ
ขึ้นให้เจ20,000จากหาสี่
โอ้โหลงสามต่ำออก11ตายแล้ว
ตอนนั้น ไม่เคยออกไหม
ถ้า5 3เอี่ยวนะสวยเลย
20,000บ่
แม่น
เจ๊ไปหาสี่เจ้าขึ้นไป
มา
เจได้เจสิเมาคืนได้หรอบัดนี้มึงทรง
โอ้เจ๋ว่ามามันมี อันนั้นแล้วนะ
21
แล้วแล้ว
80,000
มันอิ่มนะ
มันอิ่มล่ะโอ
ทั้งหมด 80,000
้
อิ่มแล้ว
เจอย่าไปทำสวยเหรอเดี๋ยวนี้ เจอย่าไปทำเล็บทำ
พอละซ้ำนี่ฝรั่งมันมากเนี่ย
40,000เนาะ
ฝรั่งมันบ่ได้มากกันนะเด้บ่ได้มากงามเด้
ให้รอเงินมาหลายๆเลยเจ๊
มาก ดำๆจังซี่เด้
มันดำดำวะ
เออ
60,000อีก20,000
4 15 16 17 18 19 20
เกือบข่อยบ่เต็งเกือบข่อยมาเต็งต่ำ โอเค ว้าเขย่าดีเนาะออก11นี่
11ก็เสียเงิน
ฝรั่งมากดำๆเด้สิล่ะ
ถือบ่
คือกิน
เออกิน เรียบร้อยดี
เงียนหนาแพ้แว่ โอ้คันแม่นลงก็บ่ถือ
ออกดีเนาะ
น้องบ่ถือ
ลงพาปากเกี่ยงตับ
เกลี้ยงดักเลยวะ
นึกว่ามันซีสิมามันหมุนแต่แล้วแต่
บ่มีไผเต็งซี่หรอก
เดี๋ยวนั่นแหละมักติง <laughs> มักติงสีเนาะเจมาจะละสองดอกเนี่ย
642ดอกเบิ่งบ่
642บ่
เด้อ
จ้ะ
ต้องลงทุนเยอะลงแค่ตรง25,000
ต้องลงทุนเยอะหรอกเจ๊ลงแค่นี้ก็พอแล้ว
ไป
แมนลูกขยัน สิบอกให้หาสามกันก่อน
ขยันเด้อ
หาสาม
ขยันเด้อครับ
หาสามกันก่อน
กันไว้ กันไว้
กันบ่
สองเอียวบ่
กันได้กันดีแท้
แมนสองเอียว
กันจนเบิด
โอ้ย
มีแต่ได้แหน่ใจแน่
สองเอียว
มีจากตัวกันบ่ตัวแนว
เอาให้มันเกลี้ยง9ใบ เต็งต่ำ
เดี๋ยวมาเปิดฟ้านี่เมาใจเด้อ
เอ้ยเปิด
เปิดเจ๊
เปิด
ฮะ นี่เจ๊เอา
เอา
เปิด
เปิด
643
วนแล้ว
เจลง642
เออ642
<laughs> สาม
สามเอีย
น่าน
เอียว
วเจ้า
43
เต็มตีน
เต็มตีน
กูก็บ่ได้อิหยัง
เรียบร้อย
กูบ่ได้ยัง
เต็มตีน
โอ้ยเหลือแต่43กับของเขาซะเต็งยังไง
เรียบร้อย
ที่คนมาใส่
เต็งสาม
เต็งสามแต่สีฟ้านะของผม
เต็ง เต็ง3เบิดติ
9,000
ของเราเอง เต็งต่ำก็9,000เต็งสาม
เนี่ยเจ้าว่าได้จักอันดอก
เต็งสาม 20,000
บ่เสียก็ว่าดีแล้ว
บ่เสียก็ว่าดีเดี๋ยวไม่เป็นไร
อันนี้ครบยัง
ฉันอยู่ตัว
เอาเลย
ครบแล้วเรียบร้อย9,000
20
กักถือเงาะ ตาย อยากเปิดมา
64เท่าไหร่ของเกียร์
642
6 642เนาะบ่ได้ได้เจเด้อเสียใจด้วย
ไม่เป็นไร ฉันอยู่ตัว
โอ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 
20 1 2
พรุ่งนี้ฉันจะได้ตื่นสาย
โอ้โอ้ป้าป้าป้า
ลูกไม่ได้ไปโรงเรียน
เอาไหม
อันนี้เราจะพากันไปตอมี่
ถึงตาม ไป เอาไหมนี่
ตอมี่นะจ๊ะ
จ้าจ้า ขยันดีสามเอียว
อยู่ขยันสามกันยังวะสามต่ำ
7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 11 12 23 24 25 3เดียว
เอาไหมสามเอียว
สามเอียวมา
6 7 8 9 10
โอ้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 
7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะ3ต่ำ10ใบ
ของอาเฮีย
โอเค
เรียกให้ถูกนะอาเฮียนะ
อย่าไม่โทรนะ ไม่ได้นะ
7 8 9 30
ไอเฮีย ไอเฮียของไอเฮีย
เอากระถืออยู่เดี๋ยวล่ะ
โอ้ยบริจาคเงินสมันดี
ตรงนี้ให้เรา
เกือบไม่ตาย
เกือบเจ้าโดนแล้ว
เต็งสาม20,000
สามกับเอียว
กระจายไปเลยเดี๋ยวเราบนบ่
แมน
เออทำ
เรียบร้อยนี่แหละ
ตามาจังเอา
บอนี้สามอีกแล้ว
แมน
หนึ่งสองสามสี่
สามสองเม็ด
เอานะหาต่ำ
ลงหนักๆเราลงหนักๆตานี้ลงหนักๆอะโอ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 
โอ้โอ้อะอะมาแล้ว
มานี่
หนึ่งสอง
นี่เอามานี่
เดี๋ยวบอกกูบอกโหเดี๋ยว
กันไว้ก็ติกุยานคือกัน
นี่
จะได้ยัง
อย่าเนาะ
อะไรอะ
เงินความ
อะไรแบบๆอะไรแบบๆเมื่อกี้นี่
เงินคำกินกัน
ดูไม่ทันมัวแต่นับตังค์อยู่อะไรแบบๆ
เข้าสลับสับเปลี่ยนกัน
คนละ10ใช่ไหมโอเค
แมน เออมันแบบ
ว่าอยู่นึกว่าอะไรแบบ
แบบเดียวเออแบบเดียวเอง เอา หาตั้ม
ๆตาลายตาลาย
หกใบ เป็น10ใบพอดี อีหยังมาใส่ต่ำสองคืออยากขาดทุนเด้
การเต็งสี่ไว้สี่ใบ
ต่ำสองเด้อ
มาพี่มาพี่
เอาโออะอะอยู่ต่ำสามคือเก่า
โอโออะอะ
มันออก522 นี่จะเอาไปใส่เอาอย่างนั้น
เอ อน่ะอยู่ในใจนี่แหละที่ออกหยังกันได
เอายัง
ไป
ไป
เบาแล้วก็ไป
สาม
สาม
สองเอียวสี่
สอง สี่
เต็มเครื่อง โอโออาอากา
เต็มอะ อะโอโอ
โอ เออ
ได้ไหมกักหาสาม
เรียบร้อย
ลูกขยันลูกขยัน
กาก 53
ลูกขยันเนาะเต็ม
4,000
4,000
4,000
เอาเต็ง 3ไปเต็ง 20,000
4,000 ก็เอา ทางผี
คนละ20,000น่ะล่ะ
เข้าใจ
เออ
เอาไป
คนละ20,000เป็น 80,000
เออเอาไปก่อนเลย เออ
40,000ก่อน
เออ มาอยู่แล้ว
เอาไปเอาไป
หวานเจี๊ยบ
ป้ามีสี่ ได้ใส่เป็นหา ก็บักกากหา 3บาทจุดเสีย
สไครสไครหลากมาใส่42เนาะ
อืม
ไม่ใช่ได้หลายวะ
สี่สาม
7 8 9 10
ขาดทุน20,000ตัวนี้
เอา
จ่ายอีก 60,000
เอาอีหยังไปแน่ว่าไอไปลงสี่ตำมาฮะมาหันเอาหาตำเนาะหาตำกับอีหยังฮะ หาตำกับอีหยัง
หาตังค์กับยังวะ
อ๋อลงทุนเองนี่ว่ะอีกสี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ลงทุนเองไหมล่ะ
บ่ถือเออบ่มีคนถือแล้ว
เอาไปแสนหนึ่ง ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เอาไปเถอะแม่เขาเอาคืนละแพ้หนึ่งค่ะ
อันนี้
เดี๋ยวของเขาคนละของ
สี่
คน
คนละแผล
เก้า20 21 22 23
งานคนละแผล
อันนี้
24 25 26 27 28 29 30 31
30,000 นะเนี่ย 30,000ไปก่อนเหลืออีก10,000เดี๋ยวจังสิเอาให้
50,000 โอเค
40
เดี๋ยว
รู้เรื่อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะครบเด้อ
มาครบแล้วครับ
ตำสาม
โอเค
โอเค
เก้า
เข้ากระเป๋าอย่างเดียว
10
เอากระเป๋าอย่างเดียวใช่ไหม
อืม
ไม่เหลียวแล
เออไม่เดียวแล้วแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
10 11 12 13 14 15 16 8 9 9 8 9 6 7 8 9อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 4 15 6 17 18 19 20หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ40,000เอาไปเต็งสาม
มา มา โอเค
สามต่ำเอาไปแต่40,000ยัง20,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
20,000
12 13 4 15 6 17 18 19 20จบ
จบข่าวพระราชสำนัก
อันนี้ยังเนี่ย
เอาสามต่ำไปใส่สองต่ำเจ้าเอาไปเดี๋ยวนะ
สามตามมาใส่สองตามเราเจาะสองตามมาใส่สามตามเพื่อนไหนเนี่ย
อ๋อสอบมาอีก
20,000
20,000โอเครู้เรื่องโอโออะอะ
มาไม่รู้เรื่อง
อ่ะอุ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 
ต้องรู้เรื่อง
ขอเป็นหน้าม้าหรือเปล่า
หน้าม้า
อ้าวปิด
ห้ามเติมหอหีบ ห้ามเติมหอหีบนะ
ห้ามเติมไม่โทร
อ่าอ่า
นาจะเป็นหน้า
อ๋อ่
ห้ามเติมห้ามเติม
น่าจะเป็นหน้า
สามสี่ห้าหก
หน้าปีจอ
หน้าคนดีๆยังอยากเป็นหน้าหมาอยู่
บ่ได้ฟังเลยว่าสาม
หน้ามากันน่ารักได้ละ
บ่ฟัง
มันขยันมอง
สามขยันก็ต้องลงสามก่อนล่ะอันดับแรก
เนี่ยเหรอ
สามกับสี่อยู่ประมาณนี้แหละ กดสี่สาม
บ่ค่อยมั่นใจปานใด
บ่มั่นใจลงหน่อยๆพอ
เอา ลงน้อยๆน้อยๆน้อยๆ
บ่อยากป่ะ หกสามเดียว
แม่นหกสามเอี้ยวมาเนี่ย
ไม่ยากนะงานนี้ไม่ยาก
สามเอี้ยวลงสี่ต่ำ การมาสติกัน ลงลูกขยันนี่แหละ
มันขยันมาจริงๆเป็นต่ำ เป็นต่ำไป
เดี๋ยวหกเอี้ยวนะไหมหกเอี้ยวไหมไม่ใส่สามต่ำ เออเปิด
เอ้า
เอ้าหาสามเอี่ยว
สามเอี่ยว เต็มเต็ม
เต็มเต็ม
เต็ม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 
20 บาทจ่ายมาเลย
เต็ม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 ข่อยบ่ได้
เต็มเต็มเต็ม
ได้สามต่ำกัน
หนึ่งสองสามสี่
เอาไปเบิดเลยสี
หุ้ย
ห้าหก
ฟ้า
สองใบโอ้ยสวยแล้ว ได้เท่าไหร่เนี่ย
หกใบ
เอ้า สวยแล้วบัดนี้
ดอกเจ้าใบซะนะบ่ถือวะ
แปดใบแล้วสวยแล้วนึกว่าหลายนึกว่าหกใบ
เก้าสิบ
สามสองใบ
ที่โต หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
ติ่งต่ำ
เต็งต่ำมาก่อน
12 13 14 15 16
10 ใบ
17 18 19 20 6 3เอียว20 20,000บ่
ใส่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตำเดียว
ต่ำเอียวมา
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เอา ครบเด้อเจ๊อย่าสิว่าบ่ทันจ่ายเด้อ
โอเค อ้าวกระจายเดี๋ยวก็มาจ่ายแล้วเนาะ
นั่นแหละล่ะอย่าสิลืม
ฉันไม่ดื่ม
เต็งสาม
เต็งสาม
ไม่ดื่มไม่ดื่ม
สามเอียวอีกห้าใบ
ลูกขยันอีหลีเนาะ
ห้า
บ่น่าหนีเนาะ ไปใส่ตำสี่เต็งสี่เสย
แปดเก้าสิบ เก้าสิบไป
เรียบร้อยด
เรียบร้อียดี
ขยันนักเหรอ
ขยัน
ขยันแหละ
ขยันมาขยันจ่าย <laughs>
จะไม่ขยันใจ แขนอ่อนเด้อ
ตัวเก่าอีกแล้วเต็งสาม ลูกขยัน
โอ้ปวดขาเนาะ
สี่ห้า
แต่มือก็บ่ได้เสียหรอกเบิ่งเดี๋ยว
เก้าสิบ
เสียแน่ใจแน่ได้แน่แล้วเนาะสูสี
บ่ เสียหน่อยอยู่ดอก
บ่เสียจังไรจ่ายทุกเอิดตะเลิด
เก้า 20
ตะเลิดทุกไป
ทุก
ตาเดละ
เอาสีผ้ามาให้หน่อยเอาสีผ้า
อันนี้ใส่มันเดี๋ยว
จิตรกรหน่อย
เอาสีผ้ามาให้หน่อย
สีได้กันนี้ก็เลิกไปยังแล้วแน่
สีหนีก็ถือ
สิบกันบ่เอา
ทีนี้ก็ถือเรื่องอยู่บ่
สีชมพูก็ได้วะ ให้เจ๊เอาสีเหลืองพอเจ๊
อย่างไปเต็งสาม
ที่อะไรสั้นก็เอา
หนึ่งสอง
ฉันไม่ได้ใช้เลยดูดิ
สี่ห้า
ฉันไม่เต็ง
เก้า
เปิดยาวอย่างเดียว
หกใบ
ขยันเหมือนกันเอี่ยวนี่เอี่ยวก็ขยัน
แมนลูกขยัน
หมดคน ลืมเขาใจปะหมดคนป่วย
หมดคนชรา
หมดยังก็คนพิการ
พี่ฮอ
เอาบ่เจ๊
เต็งมันไปถือหมดคนป่วย
พี่ฮอ
บ่เอาเปิดเพิ่นบ่เอาหรอก
เดี๋ยว
อ้าวยกไปพุ่นได้บอกบ่บอกจะมือหรอวะ
ทำไมจะไม่เอา
แต่จะมือเผลอเนาะ
บางเรื่องนี่เขาใช่อย่าง3
แล้วแต่
4 5เนาะ
3 4 5กับ5 3
บอกหรอกว่าไปเอาตัวนี้มา
บ่เอาดีแล้วเจ้า
นี่มาเนี่ยเดี๋ยวพูดเผื่อได้
เดี๋ยวอย่าเปิดให้เพิ่นลงก่อน นับซะก่อนเพิ่นสิจ่ายเต็งเอียวเท่าไหร่ต่ำเอียว
16
ไป
อิหยัง
ของอาเซียเท่าไหร่
มาอยู่ต่ำเอียวคือเก่า
ของอาเซียเท่าไหร่
ห่วยก็เอามาจาก หกใบ
16 ใบรวมทั้งสิ้น
หกใบ
ของผม
เปิดมา5 4 5 4ยาว
10,000
ตายอ่ะที่
สอง
สาม
2 3
สาม
เอียวมาอุ้ยโดนข่อยโดนข่อยโดน
โอ้ยบ้า เต็งสามอีก
ปกติใส่ 5 4 2
ข่อยโดน 3
แล้ว
เนาะ
4 5
สามอีกแล้ว
3 4 5กับ5 3ข่อยโดนเลย
เต็งต่ำต่ำต่ำ
ตามตุ่มตุ่ม
นั่นแหละ ของฉันน่ะนะ
ตามตุ่มตุ่ม
อ่า
40,000 70,000 6
เต็งตาม5,000
เออเต็งตาม
เต็งต่ำ
โอ้กูจะสามมาดีแล้วกูก็พอมึงสามเลย
เป็นยัง
เต็งต่ำ5,000
7 8 9 10 1 2
ได้ตัวกัน
สี่ห้าหก
6 7 8 9 10
เก้าสิบไป 20,000
โอเค สามสี่หาเจ๊ลงเท่าไหร่20,000บ่
ซาไว้
บ่เหลือหยังมัน
ไปไหม
ของ
นี่ยัง
เต็งสาม
อาเซีย
เดี๋ยวแต่ก็กิน
เต็งสามเอาไปสามสี่หานะ
ของผมก็มีได้เต็งสามมัน
นี่ดิ
เก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ไป
มา
อืม
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเจี๊ยบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป60,000
เรียบร้อยดี 60,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เฮ็ด จั่งใด
จังใด
สองสาม สี่สิบแปด
ญ้อนหัวใจ
เดี๋ยวหายใจ
ยังไงวะ
อ้ายหลายคนหมายปอง
หนึ่งสองสามสี่ เอาหาสาม
โอเค
ครบเด้อเจเด้อ
โอเค
อืม
อันนี้ได้
เก้าสิบเก้า20 21 22 23 24 25 26 27
โอเคแต่ไม่โอเค
เก้าสามสิบไป
อ่า
<laughs> โอเคแต่ไม่โอเค ตอนนี้ลงจัก50 บาทเดี๋ยวพอละ
เอามีเดี๋ยว 50
แม่นเนาะ
เนี่ย
จงไว้มือเฮา
มีบ่
มาอีกแล้วเด้อ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
6 3เดียว
สี่
สามเดียวหรือเปล่า
ห้า หก แปดเก้าสิบ
สามเดียว
ลงน้อยๆแต่ลงนานๆกินเยอะ
กินเยอะๆนี่
เอา
ๆอย่ากินโมมาม
เสียงสามคือเก่าเฮา
เอาไป
ลูกขยันหกสามเอียว
บ่ไปใช้ดอกให้โลมันตายต่ำแล้วจังมือแขน
เงยตาย
ดีนะ
อ่อน
ต่ำตายสาม
จะพูดเขียนลอยแล้วเปล่าด้วยเลย
สองสามสี่
สามสามกัน
กูได้เงินหลายแล้วเป็นเจ้าเลยเด้อมือนะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
กินเยอะๆกินทุกเปิดเฮา
บ่ บ่อยากเต็งเจ้าดอกมักแทง
เจ๊ได้เงินได้เลยเจ๊จะไปปิดเจ้าเอง
ไง เป็นที่ไรเจ้าเนาะ
เป็นได้
เรียบร้อยเลยนะ
ขึ้น
เจ๊เป็น
4-5 แสนก็เป็นได้แล้ว
โอ้กันสองเอียวไว้ทำนั่น
เออ
การอีกแล้ว
ละพอไป
เอาว่าเจ๊
หา หามันเทเวมา
เอา มานี่
เอาละเดี๋ยวให้เจ๊เอา
อะไรมาไหม
บ้า
เอาบ่ได้ดอก
เอาเจเลนเนี่ย
เอาบ่ได้ดอกเจ้า
มันแพงโพด
อยากมันมีสามบ่ะเอามันหนีก่อน
มือจ่ายแล้ว
เจเลนเนี่ย
เอาบ่ได้ดอก
เล่น6 3เดียว
อ๋อ
แต่ว่าอยากมันมีสาม ก็เลย
มา
เอามันหนี
ตักสามตำ
กินไปเบิดเด้อ
โป๊ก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 
โปกโปกโอ
บ่มีสาม้ เห็นไหม
ย
เต็งต่ำ
เห็นไหมไม่มีสาม
เอาดิล่ะ
เอี่ยวต่ำ
ไปแม่นั่นนะ
ไปดิล่ะเออ
นี่เห็นไหม
บ่เต็งเอี่ยววะ ทำไมเราไม่เต็งเอี่ยววะ
บอกแล้ว6 3 ยาว20 ใบ
โป๊ก โป๊ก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 
หกเอียวเอียว สามออกมา
ตีแต่เอี่ยวต่ำ
เออ
กับต่ำ
ตำอีดี
ต่ำอีหลี
ลูกขยัน
เก้า
ต่ำต้อยเลย
ไหลลงไปตำล่ะสิได้ทุนคืน
ต่อยต่ำเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไป
อันนี้
แปดเก้าสิบ
เต็งต่ำ
เต็งต่ำ
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
อันนั้น ต่ำเอี่ยว
แปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสาม
เห็นไหมเห็นไหม
สี่ห้าหก
ต่ำเอี่ยว
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
6 3เดียวเราทำงาน
สิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาไป
อืม
รวยเละรวยเละ
มันออกสามยังก็
หกเอียวเอียว
หกเอียว
หกเยอะๆ
หกเอียวเอียว
แต่มีสามเจ้าก็เซตแล้ว
มันจะสามกับสี่สามกับสี่เว้ย
สี่เอ้
ห้าเอี
ย
ป้า 11
ยว
เอ้าคันว่าเปิดกระถึกเต็งหาแล้ว
บ่ว่าแล้วคันเต่งยันต้องเต่งมันนะ ถ้าในสิกลางหาสี
เรียบร้อย
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมโอโต้ด้วย
อันนี้ 5 4 2 บาทที
แต่ไม่มีสาม
ไม่มี
ไม่มี
5 4 2
ไม่มีไม่มีตังค์จะลงแล้ว
5 4 มีไหมไม่มีตังค์บอก
ตายหยุดชะงักนะหนาซิมีสี่อยู่ตัวนะ สี่หก สี่ห้า
ปรึกษากัน
เนาะ
ปรึกษากันเดี๋ยวจะมาดู
อาจจะมีสี่ตัวนึงเนาะ
ก่อนเวลาดอกกูเด้
ย่านมันสี่แหละหนึ่งสองสามสี่
มันเวลาเนาะ
มีอยู่หรอเนาะยังไม่สะดุด สี่
สี่ต่ำหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เก้าสิบ
คึกคักคึกคัก
หนึ่งสอง สามสี่ห้า
โรงเรียนมาสุดท้ายแล้ว มื้อแม่ก็สบายแล้ว
หนึ่งสองสามสี่
บ่ต้องตื่นเช้า
ห้า
แม่นบ่
มื้อแม่ก็สบายนอนตื่นสายแต่มื้ออื่นนี่
อันเมื่อใดสิฮอดวันเสาร์อาทิตย์เนาะว่าติ
ของหาแต่เสาร์อาทิตย์
ต่ำบ่ใส่สีเลยมีสี่
สี่จักดอก
สี่สองดอก
สี่สี่ดอกเลย
เออ อุ้ย
โอ้ย
สี่ดอกมันค่อยสุดยอดแล้ว
วางยังเจ๊ เบิ่งเด้อบันเด้อ เปิดขึ้นมาสี่ก่อนมาเลย
มีสี่ดอกมีแต่หา
หก
หก
ห้า
เอียว
เอี่ยว
ห้าแม่
สี
สี
โอ้
่
ย่ กลางห้าสี่
11 อีกแล้วเหรอ
11อีกแล้ว
11อีกแล้วเหรอ
ป้าดกูก็บอลใส่หาสี่อย่างหาแม่
เต็งสี่
เต็งสี่แล้วเต็งสี่สี่สี่อย่างเดียว
สี่สี่อย่างเดียว
เท่าไรนะเจ้าเจ้เจ้านับเบิ่ง
40,000
บ้าข่อยเต็งกับ20,000ละเจ้าเต็งจักหมื่น
เอ้า ก็บริติ
เอาเจ้าบ่ได้เต็งวะ
35,000
เอ้ย5,000
1 2 3 4 5 6 7 8 9
เจ้าเต็งต่ำ
แม่น
5,000
10
มันบ่ต่ำเดี๋ยวมัน11
อันนี้ มัน11เจ็กตามบริเสียนะ
เออก็เป็นของข่อยเป็นของข่อยข่อยเป็นเต็งสี่เบิดเลย
เอาเป็นของอาเซีย
เอาเต็ก40,000
10,000โอเค
ไอเหี้ย
เอา
โอเค
เป็นของ
จะบอกว่าใกล้อะไรแม่
เอาไป แค่นี้เอง